สวัสดีครับ สวนผสม ไผ่บงหวาน ผักหวานป่า มาดูระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำก็จะเป็น ปั๊ม ปั๊มขึ้นมา แล้วก็เป็นตัวดูดปุ๋ย นี่ตัวดูดปุ๋ย นะครับ ก็ใหม่ๆอยู่ ยังไม่ได้ทดลอง อันนี้มาก็จะเป็นกอง ดักตะกอนกองเกษตร แล้วมาเป็นท่อสำหรับเปิดเอาน้ำไปผสมปุ๋ย นะครับ ลงมา เรื่อย ต่อเข้าไปที่สวนเป็นแอร์แวร์ ตัวปรับระดับน้ำตัวปรับแรงดัน ไม่แน่ใจก็ดูมาจากนี่แหละ YouTube แล้วก็ยาวไปถึงสวน ผักหวานป่า ทางขวาแล้วก็ไปทางซ้าย นะครับสวนไผ่ทางซ้าย ส่วนที่เห็นต้นเล็กๆนี่เป็นยางพาราทั้งนั้นเลย ยางพารา เรามาดูระบบน้ำกัน ระบบน้ำก็เสร็จเรียบร้อย แต่ ยังไม่ได้ทำเป็นหลังคาให้ก็จะทำยังไม่มีเวลา ตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ ครับสำหรับระบบน้ำก็คงแค่นี้ก็จะ เอาคลิปออกมาให้ดูอีกเรื่อยๆสวัสดีครับ